คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแนะนำวิธีการแทรกข้าง ชุดจั้มสูทนะคะ ชุดจั้มสูท ลูกค้านะคะต้องการแทรกข้างนะคะ เราก็เลาะออกมานะคะเลาะออกมาสุดเลย เขามีซับในนะคะเราก็เลาะซับใน เราเอาซับในเนี่ยมาวางแปะกับชิ้นตัวนอกเลยนะคะเพื่อที่เราจะเข้าไปพร้อมกันเลยนะ เนี่ยเลาะออกมานะคะทำขอบให้ปกตินะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะ เลาะให้หลุดออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการแทรกข้าง ข้างละ นิ้วครึ่งนะคะ เราก็หาผ้ามานะผ้าที่จะใส่ให้ลูกค้า ลูกค้าบอกสีขาวก็ได้นะเนี่ยเราก็ตัดผ้าให้ใหญ่นะคะ ตรงกลางนิ้วครึ่งแล้วก็เผื่อเย็บสองฝั่งนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้ว ตัวนี้ก็จะใหญ่อยู่ที่ประมาณ ทั้งหมดเลยนะก็อยู่ที่ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพอเราได้ผ้าเสร็จแล้วนะผ้านี้เราก็ตัดยาวๆเลยนะคะยังไม่ต้องวัดว่าเราจะใช้ความยาวเท่าไหร่เราเอาให้ยาวไว้ก่อนนะคะให้ยาวกว่าตัวชุดเดทไว้ก่อน ไปชุดจั้มสูทไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็มาเย็บกัน พอจะมาถึงขั้นตอนเย็บใช่ไหมคะเราก็ เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงตะเข็บข้างตรงอกนะคะตรงใต้รักแร้เนี่ยเราก็เข้าไว้เลยนะคะเนี่ยที่เราเลาะแล้วมันหลุดออกมาเพราะว่าเขาเย็บกับซับในแต่เราจะเอาซับในเนี่ย เข้าไปพร้อมกับตะเข็บข้างเลยเราก็ต้องแต่งตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะเนี่ย เป็นแบบเย็บกันปิ้นมานะคะเป็นแบบเขาเย็บกันปิ้นมาแล้วก็เย็บกันปิ้นไว้เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นจั้มสูทนะคะถ้าหากว่าเป็นเดทที่เป็นทรงกระโปรงอ่ะ ก็จะทำคล้ายกันแต่ลักษณะเดทนะคะบางครั้งซับในเนี่ยเขาจะแยก กันก็คือยาวไปถึงตัวข้างล่างเลยตัวนั้นเราจะต้อง แทรกนะคะแทรกหมายถึงว่าแทรกซับในต่างหากแทรกตัวนอกต่างหากนะคะแล้วมาเย็บหลบกันตรงใต้รักแร้นะคะแต่ตัวเนี้ยมันมีซับในแค่ ครึ่งตัวเราก็เลยแก้ไขด้วยการ เอาซับในไปรวมกันเลยนะ พอเราได้ผ้ามาแล้วนะคะระวังผ้าด้านถูกหงายขึ้น แล้วเราก็เอาชิ้น ใดชิ้นหนึ่งของเดทนะคะ มาแล้วปล่อยส่วนนี้ไว้ ให้เลยลงมาหน่อยนึงประมาณนิ้วกว่าก็ได้นะคะเผื่อที่ว่าเราจะทำเป็นหลบสาบลงมาเลยนะคะ ตัวนี้เราเย็บธรรมดาลงไปนะคะ เย็บประมาณเซนหนึ่งหรือว่า1ตีนผีก็ได้เดี๋ยวเราจะเอาไปโพ้งนะคะ ก็เย็บไปจนสุดปลายขานะคะ ตรงซับในนี่เราจะเย็บย้ำไว้ก่อนก็ได้นะแต่อันนี้เรา ลืมเย็บนะคะก็ จับมาเย็บพร้อมกันตอนนี้เลย กรณีแทรกผ้าเด็ดหรือว่าจั้มสูทแบบนี้นะคะเราจะต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะคะว่า เวลาแทรกออกมาแล้วมันจะเหมือนกับเราต่อชิ้นแถบนะคะแถบเหมือนเราทำกางเกงวอร์มอะไรแบบนี้นะ ถ้าลูกค้าโอเคเราถึงจะทำนะคะถ้าลูกค้าไม่โอเค เราจะไม่ทำ เพราะว่าอันนี้คือขยายทั้งตัวนะคะ ขยายทั้งชุดไม่ใช่ขยายเฉพาะอกหรือว่าเอวนะ พอเราเย็บสุดแล้วใช่ไหมคะพอเราเย็บสุดถึงชายแล้ว เย็บสุดอันนี้คือชายนะคะปล่อยยาวๆไว้ก่อนนะคะ ถามว่าเราจะต้องจับลายไหมอันนี้เราไม่ต้องจับก็ได้นะคะลายเราจะเอาแค่รอยต่อตรงเอวนี้ให้ตรงเฉยๆนะคะวิธีการนะคะก็คือเราก็จับผ้าที่เราเย็บเนี่ย มาติ๊กตำแหน่งไว้นะคะเนี่ย เส้นขอบอยู่นี่นะเราก็ติ๊กติ๊กไปนะคะเนี่ย ติ๊กนอกติ๊กในแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ต้องเย็บไปอีกข้างหนึ่งนะคะส่วนตรงนี้รักแร้นี่เราก็ติ๊กไปปกตินะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราพับก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ รักแร้ก็จะกว้างเพิ่มขึ้นด้วยนะ พอเราทำได้เส้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเราก็จับ หา อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยให้แขนเขาเนี่ยมาเป็นแบบ ตำแหน่งปกตินะคะ พอมันเข้าแล้วมันก็จะเป็นวงกลมนะคะ เนี่ยก็จับอีกชิ้นหนึ่งให้ตรงกับรอยที่เราติ๊กไว้นะคะแล้วเราก็เย็บ พอมาถึงตรงรอยต่อเห็นไหมคะที่เราติ๊กช็อกไว้นะคะแล้วก็ชิ้นนี้ก็จะมี รอยต่อหรือว่าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนเข็มขัดอะไรอะ่ะแล้วก็จะจับให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็เย็บมาเลย ถามว่า กัดก่อนได้ไหมได้นะคะใช้เข็มหมุดกัดก่อนก็ได้แต่เราจะ ไม่ชอบกัดเพราะว่ามัน เรามองเราตัวเราอะเราทำยากนะคะถ้ากัดแต่ถ้าแบบนี้เราสามารถใช้มือผ่อนไปผ่อนมากับเนื้อผ้าได้เราก็เลยจะไม่กัดนะคะเนี่ย ให้ที่เราติ๊กไว้เนี่ยตรงกันนะคะ ถามว่า ยากไหม จะว่ายากก็ว่ายากจะว่าง่ายก็ว่าง่ายนะ การที่เราจะ แทรกผ้าเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นเดทเนี่ยเราจะต้องแทรกซับในต่างหากแทรก ตัวนอกต่างหากนะคะเพื่อที่จะกลับให้มาเป็นวงกลมแต่ตัวนี้มันซับในมันมีแค่ สั้นๆก็เลยใช้วิธีจับมันรวมกันเลยนะคะ ในกรณีที่เราจับมันรวมกันแบบนี้ผ้าที่เรามาใส่เนี่ยมันต้องหนานิดนึงเวลาลูกค้าใส่จะได้ไม่โป๊นะคะส่วนตรงปลายขานะคะเราก็จะติ๊กมานะคะว่า เราเย็บไปถึงแค่ไหน นะก็ติ๊กไว้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะจับอีกข้างหนึ่งของขาเนี่ย มาเลยนะคะเนี่ยแล้วก็วางนะคะ ตรงที่เราติ๊ก สิ้นสุดตรงที่เรา ติ๊กไว้แล้วเราก็ จับผ้าให้ตรงแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เราก็เย็บ เอามือจับผ้าบังคับไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็เจียนส่วนที่เกินออกมานะ ตรงปลายขานะคะอ้าวแล้วเรากลับมาดูซิ กลับขาออกมาดูนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะเนี่ย ก็จะได้แถบแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นการต่อลายที่มีดีไซน์แล้วตรงนี้ก็คือเนี่ยเส้นขอบนะคะเส้นขอบที่เป็นเข็มขัดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะตรงกันนะคะเนี่ยถามว่าทำยังไงให้มันตรงกันแล้วก็ขีดไว้เนี่ยติ๊กตำแหน่งไว้แล้วก็จับนะคะส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปโค้งเส้นนี้เสร็จแล้วเราก็พับนี่ลงมาเลยนะคะ เนี่ย พับลงมาเป็นสาบธรรมดานี้เลยนะเนี่ย ก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปโพ้งก่อนนะคะ ไปโพ้งมาแล้วนะคะ ข้างนี้ไปโพ้งมาแล้วนะ โพ้งก็ธรรมดานี่แหละนะคะ ทีนี้เวลาเราเย็บ ตัวยาวๆเนี่ยนะ เราต้องดูตะเข็บข้างนะคะ ต้องจับแล้วห้อยดูแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันไม่มีการแบบ ริ้วๆริ้วๆเนี่ย ถือว่าสวยนะคะ ตะเข็บสวยเนี่ยไม่บิดไม่ริ้วนะคะ ให้มันเรียบๆก็ สวยใช้ได้นะคะ ทีนี้เรามาทำอีกข้างนึงนะคะ อีกข้างนึงมันจะมีซิปนะคะ มันจะมีซิป เพื่อให้ลูกค้าใส่ได้สะดวก ตรงสาบตรงนี้มันจะเปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย มันจะมีสาบหลบระหว่างชิ้นซับในนะคะ เราก็เย็บนะคะ เย็บ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน ก่อนที่เราจะ เอาตะเข็บมาใส่นะคะ เราก็ เนี่ยเย็บชิ้นบนก่อนนะคะ ชิ้นบนเนี่ยเราต้องเย็บให้เป็นเหมือนเดิมปกติที่เราเลาะนะคะ เพราะว่าเราต้องเปิดเลาะ เย็บเก็บหลบซับในนะคะ เนี่ย เขาหลบมายังไงเราก็หลบไปเหมือนเดิม เก็บให้ตะเข็บเนี่ยมัน เหมือนเดิมปกตินะ เพื่อที่เราจะมาเข้า ข้างทีเดียวพร้อมกันนะคะ ถ้าเรามัวไปทำทีละครึ่งกางเกงครึ่งนึง ไอ้ซับในกางเกงซับในครึ่งนึงตัวนอกครึ่งนึงอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรายุ่งยากในการแก้ไขนะคะ ในการที่จะจับมาแทรกผ้า เราก็ต้องเย็บ คือปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย ไอ้ตัวชิ้นหลบข้างในกับ ข้างนอกเนี่ยทำให้มันเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะคะ เนี่ย จับให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเสร็จแล้วทีนี้นะคะ มันจะต้องมีซิป ซิปมันจะต้องอยู่ ไหนวะ อยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือทีนี้เราก็มาจับดูนะคะ เอาชิ้นหน้าขึ้นอย่างนี้ แล้วซิปอยู่ด้านนี้เป็นซ้ายมือนะคะ เราก็จะ ใส่ซิปจาก ใต้รักแร้ ลงไปนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเย็บ อีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ เอาซิปเนี่ยให้ติดกับตัวเสื้อกับชิ้นที่เราจะแทรก เราก็เลยต้องเย็บชิ้นที่เราไม่ได้ใส่ซิปก่อนนะคะ จับผ้ามาเหมือนกันนะคะ เผื่อขึ้นไปประมาณนิ้วครึ่ง เราก็เย็บ ปกตินะคะ เย็บปกติเลยข้างเนี้ย เย็บปกติ เย็บปกติให้ถึงชายเลยนะคะ พอเราเย็บอีกข้างหนึ่งตลอดชายไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาหาติ๊กตรงที่ว่าเราจะใส่เข็มขัดรอยต่อเนี่ยนะ เราก็จะมานะคะ ใช้เข็มหมุดกัดไว้ข้างนี้นะ เพราะว่ามันจะต้องใส่ซิปตรงนี้นะคะ ใส่ซิปด้านนี้ เราก็จะใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อน กัดเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งว่าเราจะต้องใส่ยางใส่ซิป ลงไปลึกเท่าไหร่นะคะ เราต้องการใส่ซิปลึกลงไปเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ใส่ได้สะดวกนะคะ เขามีซิปของเดิมมานะ เราก็ใช้เส้นเดิมนี่แหละนะ ซิปเดิมเขาเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากอะไรนะคะ เราก็จับนะคะซิป หัวซิปให้อยู่ตรงรอยที่เราข้างบนใต้รักแร้นะคะ เนี่ยเราก็เช็คลงมานะคะ เช็คลงมา ว่ามันอยู่แค่ตรงไหน แล้วเราก็ ติ๊กไว้นะคะ ติ๊กที่เราจะต้องย้ำเย็บ ข้างบนเราไม่เย็บนะคะ เราจะเย็บแค่ ก้นซิปนี่ลงมานะคะ ถ้าเราไม่ใช้ซิปเส้นเดิม เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนใช้ซิปของเราเองได้ ถ้าซิปอันเดิมมันเลาะออกมาแล้วมีชำรุดอะไรเงี้ย เราก็ เปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ให้ลูกค้าไปนะคะ เย็บตรงใต้ซิปนะคะ เย็บตรงที่เราขีดใต้ซิปนะคะ ลงมาที่ปลายขา เย็บปกตินี่แหละ ก้นซิปที่เรา จะเข้าซิป ตรงปลายขาแล้วก็จับนะคะ จับให้มันเท่ากันเหมือนที่เราทำปกตินะคะ แล้วเราก็เนี่ยดึงเนี้ย เนี่ยดึงให้มันสุดๆอย่างนี้นะ แล้วก็เย็บมาเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปโพ้งนะคะ ไปโพ้งตรงชิ้นนี้ แล้วก็โพ้งตรงชิ้นนี้ที่เราจะเข้าซิปนะคะ แล้วก็โพ้งตรงก้นนี้ด้วยนะคะ ไปโพ้งนะคะ เสร็จแล้วมาใส่ซิปนะคะ เปลี่ยนเป็นตีนผีข้างเดียว เอาหัวซิปให้ หัวพลาสติกซิปเนี่ยให้ชนตรงที่เราติ๊กไว้นะคะ อันนี้เราจะเข้าไปเลยนะคะ ไม่มีการ สอยหรือว่าเนาก่อนเลยนะ แล้วก็เย็บไปเลยนะคะ เนี่ยเอาตีนผีข้างเดียว เอาตีนผีข้างเดียวเบียดซิปเลยนะคะ พอจะถึงตรงก้นซิปใช่ไหมก้นผ้าที่เราย้ำไว้นะคะ เราก็วางก้นซิปปกตินะคะ แล้วเราก็เย็บลงมาแล้วเราก็ฉีกออกเลยอย่างนี้นะคะ ไม่ย้ำ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ จับซิป เนี่ยข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยเอาหัวซิป รูดลงให้สุดๆนะคะ แล้วเราก็จับก้นนะคะก้นตรงเนี้ย ก้นตรงเนี้ยนะคะ ดึงไม่ให้มัน หักกว่ากันอย่างนี้ หรือว่าล้ำกันอย่างนี้เอียงไปเอียงมานะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติ ตรงก้นซิปนี่สำคัญนะคะ ถ้าเราจับไม่ตรงเนี่ย ซิปมันจะแบบ ปัดไปมาได้นะคะ พอเราจับเราก็เอามือเรากดไว้อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอาเข้าไปในจักร มือน่ะจับไว้ตลอดเวลานะคะ จับไว้แบบ ไม่ปล่อยเลยว่าเราจะใช้ตำแหน่งตรงนี้เนาะ หัวซิปนี่รูดลงไปให้มัน พับไปอยู่ข้างล่างโน่น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดน เข็มหักนะคะ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาก็เย็บเลยนะ เย็บไปจนสุด พอเราเย็บมาข้างนี้นะคะ จนกว่าจะถึงสุดหัวซิปนี่เราก็สังเกตดูนะคะ ให้หัวพลาสติกเนี่ยต่ำลงไปกับชิ้นงานนะคะ พลาสติกเป็นแท่งๆที่เขาไว้ล็อกฟันซิปไม่ให้หัวซิปไม่ให้หลุดนะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ จับตรงก้นซิป แล้วก็มาเช็คตรงขอบนะคะ ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะเนี่ยขอบ ถ้าเขาตรงกันเราก็โอเคก็ใช้ได้นะคะ หัวซิปก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราพับลงแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนตีนผีคืน พอตรงหัวซิปนี่นะคะ เราพับผ้าชิ้นนี้ลงไปนะคะ พับลงมาทางด้านซิปนะคะ พับให้ชนพลาสติก ชนพลาสติกที่เรานี่ไว้นะ แล้วเราก็เย็บนะคะ เหมือนเราหลบหัวซิปอะ เนี่ยเขาก็จะหลบแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย เขาก็จะหลบแบบนี้หัวซิปตรงนี้ก็จะเนียนนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ เราก็จะจับพับลงมาเหมือนกันนะคะ จับพับลงมาพร้อมกับเราเย็บกลับเมื่อกี้ แล้วเราก็เย็บลงมานะคะ พอเราเย็บกลับลงมาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ กลับออกไปนะคะ กลับออกไป เนี่ย เราต้องการอมสาบนะคะ พออีกข้างหนึ่งนี่เราก็พับลงมาธรรมดานะคะ พับลงมาอย่างนี้ พับลงมาธรรมดา เพราะว่ามันไม่มีสาบนะคะ แล้วเราก็พับอย่างนี้ เราก็คิ้วบนนะคะ ล็อกหัวซิปไว้ ล็อกหัวซิปไว้นะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ แค่นี้มันก็เสร็จแล้วว่า วิธีการแทรกนะคะ เราต้องจับทิ้งตัวห้อยดูอย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้าตะเข็บเขาไม่บิดไม่สะดุ้งไม่อะไรแบบ ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ถ้าเราเอาไปรีดซะหน่อยมันก็จะโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรงชายนี่ เราก็พับเขาพับแบบไหนมาเราก็พับไปแบบนั้นนะคะ ถ้าพับเย็บเราก็เย็บไป นะคะ ถ้าพับสอยเราก็สอยไปนะคะ มันไม่ใช่ปัญหานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ